มารู้จักกับการเคลือบแก้ว ผลิตภัณฑ์ดูแลสีรถยนต์ EP.4 กันค่ะ สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แก้มจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเคลือบแก้ว หรือ Ceramic Coating นะคะ เป็นชนิดที่สาม ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสีรถยนต์บนโลกใบนี้ค่ะ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าการเคลือบแก้วหรือ Ceramic Coating มีข้อดีข้อเสียอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบไปชมกันค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ การเคลือบแก้วหรือการเคลือบเซรามิก แตกต่างกันอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการเคลือบเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะคะ ต่างประเทศเขาเรียกกันว่า Ceramic Coating นะคะ คนไทยเราก็ติดปากการเคลือบแก้ว มันเคลือบแล้วมันเงาเหมือนแก้ว เราก็เลยเรียกมันว่าการเคลือบแก้วประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วสารตั้งต้นของเขาก็คือซิลิก้า อันนี้นักเคมีเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ค่ะ การเคลือบแก้วนะคะ เป็นนวัตกรรมหนึ่งในสี่ของการดูแลสีรถยนต์บนโลกใบนี้ค่ะ และเป็นการเคลือบสีรถยนต์ที่ดีที่สุดนะคะ เพราะเขาจะสร้างเป็นเกาะผลึกนะคะ เวลาที่เราเคลือบไปเนื่องจากว่าสารเคมีที่เราเคลือบเป็นนาโน เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ช่างมืออาชีพที่เราทำเนี่ยเขาจะมองรู้ว่ารถคันไหนเคลือบแก้วหรือไม่เคลือบแก้ว จะเห็นการแตกต่างหลังจากที่เคลือบแก้วนะคะ จากสีรถยนต์ด้วยค่ะว่าสีเขาจะเข้มขึ้น หลังจากที่เราเคลือบแล้วน้ำยาเขาทำงานได้เต็มที่นะคะ คุณประโยชน์ของการเคลือบแก้วเนี่ยเขาจะป้องกัน ยู วี รอยขีดข่วนได้ระดับหนึ่งนะคะ สารเคมี แล้วก็ป้องกันพวกคราบไคลที่แบบเป็นสิ่งสกปรกในช่วงหน้าฝนอะไรพวกนี้เราจะล้างรถได้ดีค่ะ สะอาดนะคะ พวกเรื่องการเคลือบแก้วนี้ก็จะช่วยได้เยอะค่ะ ความแข็งของเคลือบแก้วคืออะไร จริงๆแล้วการความแข็งของเคลือบแก้วนะคะ ตอนนี้การรับรองของของโลกก็คืออยู่ที่ เก้า เอช ค่ะ ที่ได้การรับรองนะคะ การรับรองนี้เราวัดมาจาก Pencil Scale นะคะ แก้มก็เอามาจากเว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ ก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ระดับหนึ่งค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้แก้มก็ให้ความรู้เกี่ยวกับความแข็งของเคลือบแก้วนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะ ข้อดีข้อเสียนะคะของการเคลือบแก้วมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแก้มจะพูดเรื่องข้อดีก่อนนะคะ ข้อดีของการเคลือบแก้วนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ การเคลือบแก้วไปแล้วมันจะมีความทนทานที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงห้า ปี อยู่ที่การรักษาของคุณลูกค้าด้วยนะคะ หลังจากที่เคลือบแก้วไปแล้วว่าเรามีการบำรุงเขาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ข้อที่สองนะคะ ทนต่อสารเคมี คำว่าทนต่อสารเคมีคุณลูกค้าอาจจะยังไม่เข้าใจ อย่างเช่นรถที่เราเคลือบแก้วไปแล้ว แล้วโดนยางมะตอย แล้วเราใช้สเปรย์ ล้างยางมะตอยเคลือบแก้วไม่หลุดนะคะ อันนี้เป็นต้น ข้อที่สามนะคะ คือการทนต่อรอยขีดข่วนนะคะ ระดับ เก้าH เลยนะคะ ก็คืออย่างเช่นอย่างเล็บมือเราหรือ แมวมันมาขึ้นบนรถเราอย่างเงี้ยค่ะ รอยเล็บนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอยู่บนผิวแก้ว แล้วเวลาที่เราขัดเนี่ยมันจะทำให้ออกง่าย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แลกเกอร์เราก็จะไม่เสียหายนะคะค่ะ ข้อดีที่สี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเคลือบผลิตภัณฑ์อื่นๆหลังจากที่เราเคลือบแก้วไปแล้ว หรือเราไม่ต้องไปเสียเงินบ่อยๆ ทีๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าที่ชอบความฉ่ำมากๆ เคลือบแก้วไปแล้วก็สามารถลงแว็กทับได้ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีผลเสียอะไรค่ะ ที่ห้านะคะ การเคลือบแก้วก็จะป้องกันน้ำได้ค่ะ เพราะเขามี hydrophobic นะคะ เวลาที่เขาโดนพวกโคลนช่วงหน้าฝนหรือมีฝนที่ค้างอยู่ body รถยนต์เราเนี่ย เวลาเราล้างก็จะทำความสะอาดง่ายค่ะ ข้อที่หกนะคะ การเคลือบแก้วเนี้ยรถเราก็จะมีความเงางามนะคะ หลังจากที่แก้วเขาเซตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะมีความวาวของเขาอยู่ในตัวนะคะ รถเราก็จะดูสวยงามค่ะ ดูสะอาดตาค่ะ ข้อเสียนะของการเคลือบแก้ว ข้อที่หนึ่งก็คือ เสียเวลานานค่ะ เนื่องจากว่าการทำเคลือบแก้วจะใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง ตั้งแต่การเตรียมผิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเสียเวลาของคุณลูกค้าที่มานั่งรอค่ะ ข้อที่สองค่ะ ของการ ข้อเสียของการเคลือบแก้วเนี่ย อันนี้เราจะมองว่าถ้าเป็นกลุ่ม คุณผู้ชมที่ซื้อน้ำยาแล้วมาเคลือบเองโดยที่ไม่ได้เตรียมผิวก่อนเคลือบนะคะ แล้วเราทาน้ำยาเคลือบแก้วบนแลกเกอร์เนี่ย เราจะเห็นว่าไอ้คราบไคลหรือพวกรอยที่เราไม่ได้ขัดออกเนี่ย มันจะลอยขึ้นมานะคะ ตัวนี้อาจจะเป็น ข้อเสียนะคะ อาจจะแบบว่า เขาเรียกอะไร มีอาจจะแบบว่าไม่ได้มีประสบการณ์ แล้วก็เข้าใจว่าการเคลือบแก้วไม่จำเป็นต้องเตรียมผิวประมาณนี้ค่ะ ข้อเสียข้อที่สามนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นข้อเสียสำหรับคุณผู้ชมที่ที่ทำกันอยู่ที่บ้านนะคะ แต่สำหรับช่างเรามันจะไม่เป็นข้อเสีย ก็คือการทาเคลือบแก้ว แล้วเช็ดไม่หมดเนี่ย เวลาแข็งเนี่ย การเอาเคลือบแก้วออกเนี่ย มันจะออกยากมาก และก็ใช้ความร้อนสูงนะคะ แก้มก็เคยจากประสบการณ์เคยแก้งานที่คุณลูกค้าซื้อน้ำยามาเองแล้วมาทานะคะ ซึ่งเข้าใจว่า ทาเคลือบแก้วแล้วไม่ต้องเช็ด ทั้งกระจก ทั้งกระจก ทั้งบอดี้รถยนต์เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็น เป็นฝ้า แก้มใช้เวลาขัด สองวัน อันนี้คือข้อเสีย อันนี้แก้มอยากจะ จะแนะนำนะคะ อันนี้มันจะทำให้เราเสียเงินบานปลายค่ะ ข้อเสียข้อที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นข้อเสียสำหรับ การดูแล รถยนต์ ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ ค่ะ เหมือนกับแก้มก็ทำ ทำเคลือบแก้วก็ราคา แปดพัน ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ ของการดูแลสีรถยนต์ แต่ว่ามันเป็นข้อ ข้อที่ดีที่สุดกับการที่เราจะดูแลรถยนต์เรา แต่มันก็จะเป็นข้อเสียที่เราต้องเสียเงินเยอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สรุปนะคะ การเคลือบแก้วป้องกันอะไรได้บ้าง ป้องกันอะไรไม่ได้บ้าง เดี๋ยวแก้มจะพูดเรื่องป้องกันได้ก่อนนะคะ การเคลือบแก้วเนี่ยเราป้องกันอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือ ยู วี แล้วก็พวกมูล มูลนกก็คือที่เราเรียกกันว่าขี้นกอะค่ะ พวกนี้ป้องกันได้ระดับหนึ่ง แล้วก็เกสรดอกไม้ ยางมะตอยแมลงพวกนี้เวลาโดนจะป้องกัน ป้องกันได้ดูแลง่ายค่ะ ก็คือจะไม่ ไม่ทำร้ายสีรถยนต์ เพราะว่าเขาจะอยู่บนผิวแก้ว เวลาล้างทำความสะอาดก็จะออกง่ายนะคะ แล้วก็รถเราจะเงางามดูแลง่ายสีรถเข้มขึ้นค่ะ การเคลือบแก้วที่ป้องกันไม่ได้นะคะ อ่า อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะ ว่าเคลือบแก้วไปแล้วป้องกันหินได้ไหม แก้มกล้าพูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายังไม่มีน้ำยาอะไรที่ป้องกันหินได้ค่ะ เนื่องจากว่าแรงปะทะที่เขาวิ่งมาหาเรา แล้วเราวิ่งปะทะกันเนี่ย มันจะป้องกันไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็แก้มเสริมอีกนิดนึงนะคะ การเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ย มีหลายท่านที่เข้าใจว่าไม่ต้องล้างรถ แก้มก็ยังพูดอีกนะคะว่าเคลือบแก้วไปแล้วอย่างไรเราก็ต้องล้างรถนะคะ อาจจะเดือนละครั้งหรือสองครั้งอย่างน้อยเราก็ต้องล้าง ไม่ได้หมายความว่าเราจะให้น้ำฝนเนี่ยมาชะมาแบบว่ามาล้างรถพวกโคลนพวกอะไรของเราเนี่ยออกไปนะคะ อันนี้แก้มว่ามันก็เกินความเป็นจริงนะคะค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังมองหาการเคลือบแก้วอยู่หรือศึกษาข้อมูลอยู่นะคะ หาความรู้ว่าเราควรจะเคลือบแก้วรถยนต์ดีหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถโทรมาสอบถามแก้มเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าแก้มยังให้ข้อมูลในคลิปนี้อ่ะ ไม่ได้แบบว่ากระจ่างแจ้งค่ะ ก็สามารถโทรมาหาแก้มได้ และแก้มก็มีบริการในรายการเคลือบแก้วด้วยค่ะ ตอนนี้แก้มก็จัด Promotion นะคะ ราคา แปดพัน บาท ดูแลให้ สอง ปีนะคะ มีของแถมมูลค่า หนึ่งพั พันหกร้อยเก้าสิบ บาทด้วยค่ะ แปดพัน บาทเนี่ยทุกไซส์นะคะ สามารถโทรเข้ามาหาแก้มได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ แก้มก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย แล้วคลิปนี้จะสมบูรณ์ได้ถ้าคุณผู้ชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มด้วยนะคะ วันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ